พิทักษ์รักถิ่นเจริญด้วยศีลธรรมคำชูไทย
รวมรถก็ใช้ประมาณนี้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวล่างพัง
แปดสิบปี ที่พ่อผ่านเป็นตำนานแห่งลมหายใจ ที่ห่วงหาประชาธิปไตยให้ลูกไทยใช้เป็นแนวทางปรัชญา ความพอเพียงคือก้าวหน้าแต่อย่าลืมหลัง ทุกทุกสิ่งพอคิดพอสร้างฝากฟังเอาไว้รับใช้แผ่นดิน ลมพัดไกวพัดใบไม้หล่น ไม่ยินเสียงบ่น ของใบไม้หยาดเหงื่อพอไหลรินท่วมกายด้วยจุดหมายชุ่มชโลมดิน ก็หญ้าแฝกกลายเป็นผืนป่าในน้ำมีปลาในนามีสินทุกยอมเย้าพออยู่พอกิน ทุกอย่างก้าวพิทักษ์รักถิ่นเจริญด้วยศีลธรรมคำชูไทย แปดสิบปีที่พ่อผ่านเป็นตำนานแห่งลมหายใจ ที่ห่วงหาประชาธิปไตยให้ลูกไทยใช้เป็นแนวทางปรัชญา ความพอเพียงคือก้าวหน้าแต่อย่าลืมหลัง ทุกๆสิ่งพอคิดพอสร้างฝากฝังเอาไว้รับใช้แผ่นดินเราคนไทยทดแทนไม่สิ้นพระเจ้าแผ่นดินทรงพระเจริญเราคนไทยพร้อมใจสรรเสริญทรงพระเจริญพระเจ้าอยู่หั King of King King of King Long live the King.
คนนู้นน่ะ คนใส่เสื้อหนังอ่ะ ตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ยังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยน่ะ ฮะ กินไปแล้ว
อยู่กันมานานรวมฝันฟันฝ่า ทุ่มเทกายาทุ่มเทหัวใจ ขอเคียงคู่กันเช่นนี้ตลอดไปอุปสรรคใดๆเราไม่หวั่น
เดี๋ยวนะคะ ยิง
เกิดมาเป็นคู่กันคู่ชีวิต
ยิงเลย โอ้ยเก่งจังเลย
ทุกคนมีสิทธิ์คิดวาดความฝัน มีเพื่อนรู้ใจลุยไปด้วยกันค้นหาความฝันอันสมบูรณ์แบบแนบแน่นแม่นหมายยันไพรพง ไต่ขึ้นลงตามใจต้องการสร้างความฝันสร้างวิมานจินตนาการนั้นสดใส เหนื่อยพักเหนื่อยเมื่อยพักผ่อนนอนตื่นแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ สองเรามันสัญญาหัวใจ ไม่ไหววัน ชีวิตคนเอ่ยไม่แน่ไม่นอน บางคราวเผาร้อนบางครั้งหนาวสั่นอุปสรรคใดๆไม่อาจขวางกันหัวใจที่มุ่งมั่นเคียงคู่กันตลอดไป
พี่ยวนบอกว่ามาได้เลย เออ เขาบอก
แนบแน่นแม่นหมายยันไพรพง ไต่ขึ้นลงตามใจต้องการสร้างความฝันสร้างวิมานจินตนาการอันสดใส เหนื่อยพักเหนื่อยเมื่อยพักผ่อนนอนตื่นแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ สองเรามันสัญญาหัวใจ ไม่ไหววัน อยู่กันมานานรวมฝันฟันฝ่า ทุ่มเทกายาทุ่มเทหัวใจ ขอเคียงคู่กันเช่นนี้ตลอดไปอุปสรรคใดๆก็ไม่หวั่นอุปสรรคใดๆไม่อาจขวางกันหัวใจที่มุ่งมั่น เคียงคู่กันตลอดกาล
ขยาย เรื่องกำลังน้ำมันน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว รถเราแค่ที่บ้านเราแค่ เพราะมันจะแข็งเนี่ยเดี๋ยวมันดูไม่ได้ เดี๋ยวนั่งไป ที่เลย เนี่ย เราไปนี่ เรานี่ มันมอดไป เนี่ย ไปด้วยผมจะลดน้ำมันน้อย เดี๋ยวเราไปรถแค่ เอ๊ะ ไป เอาไปจะไปทิ้งลงเปล่า
เอาตั้งขบวนเลย
ไป อะไรอะไรนะ
โอ้
พี่พักพี่มาแล้วค่ะ
ขอรถดันรถดันเดี๋ยว
จะได้เปลี่ยนไม้ เออเอาไปใส่เลย มันจะเออเอาตัดไม้ไผ่ พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เสามันมีตะปูอ่ะ
ไม่มีไม่มีเสาตั้งเฉย เดี๋ยวเขาจะได้เอา เอาไม้ออกเลยเดี๋ยวโดนตะปู รอดได้
เล่าไปก่อนเลย
เขาหลุด
เขาหัวเทาท้ายด้วยว่ะ
เออ
สบายมั้งน้ำมันเกียร์เอ้ยน้ำมันเฟืองท้ายอ่ะ
นิดไหนเขาด้วยดินิด
ข้างหลังนู่นน่ะ
นิดช่วยดูได้ไหน เขาอ่ะ
ก็ดันขึ้นมาจนเผาขาดเลยครับกระจุยกระจาย
ช่วยกล้วยมาเปล่าคุณจุ๋ม ใส่กล้วยเปล่า
พี่พี่ยุทธถอดตรงไหนเนี่ย ถอดไหมไอ้ถอดเนี่ย
ถอดน็อตเลย
ถอดน็อตตรงนี้ มันขยับตัวได้อะ
เอาอะไรแจล็อกเลย
ฮะ
แจล็อกเลย
ล็อกยังไง
คัดคัดก็ไอ้กาบาดิไอ้ตะกุไลอ่ะ คัดไว้แล้วก็มือ
เรียนลงมาทุกกระบอกใส่
เผาขาดครับ นะวิ่งไม่ต้องไปหาที่ทำเผาขาดที่ไหนที่ตาดที่ก็มี อันนี้เขาอะไรนะพี่อ้วน
ร้านพับผ้าครับ
อ่าร้านพับผ้ามีที่ทำลายเผาอยู่ที่นี่นะครับ ใครอยากจะทำเผาขาดก็มาที่นี่ไม่ต้องไปไกลถึงปีเต็ง
เผาเดาะเผาแตก
ตอนนี้กำลังจะถอดอยู่
แล้วเดี๋ยวไปจับตรงนั้นนะแล้วเอาสองคันน่ะตรงไว้ ตรงวินไว้
ผมมากับเบียงให้ผมมาลงมา
เออเบียงดีกว่าเบียงดีกว่า
สลิงใครวะ สลิงเขาสลิงเรา
เราดิ
เขาดิ เขาให้หลักสลิงอ่ะ
ของเรา
ก็ของเขาไม่ใช่
เขาไม่มี
ลากสลิงมาลากสลิงมาเลย วินอันนู้นมีอ่ะ เฮ้ยวินอันนู้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟ้าไม่พอ
อันนู้นมีวินเปล่า
มี
ขวาไปเลยไม่มีอะไร ขวาไปเลย เอ็กฮะมาอีกไม่พอ
อะไรนะ
มาอีกมาอีกไม่พอตัวตัวตัวนู้น
ไม่พอ
เออลงมาอีก
เอาใหญ่กว่าเออ
เดี๋ยวมาเอาลงเนี่ย เอาลงเนี่ย
ดูเนี่ย
เข้าตามมากอะไรประมาณ
ไม่มากครับ
เราหน้าเราหน้าคือว่าซ้ายละ
เดี๋ยวด้วยนะ
ถอยหลังลงครับ
หักเลยบอกหักเลยอ่ะ หักเลย
หักก่อนเลย
เอ้าหักเลยบอก
กะเผาขาด
พอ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 
หมดไหมเปล่า
ฮะ
หมดไหม
เอ้า ใครเลยใครเลย ไปเหรอ
เหนียวอ่ะเหนียวอ่ะ
ไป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 
ลงไปลงไป
ลงไปค่อยค่อยค่อยนิดนิด
ค่อยหยอดค่อยหยอดนะค่อยหยอดลึกนะค่อยหยอดนะ ค่อยหยอด หยอดไปไปไป ไปค่อยหยอดโอเคลงแล้ว ค่อย เออไหลเลย ได้ละ อยู่ในป่าอยู่ คอยอยู่นี่
ได้ได้ได้เอาไว้ตรงนี้เอา
มาข้างๆกูคู
มาหลบหลุม